รถโรงงานออกห้าโมงพอดีค่ะ วันนี้ยายการไม่ได้ตอบเพื่อนๆทั้งวันเลยเด้อ ไฟฟ้าเขาปิดทำการหน่อยค่ะ นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวก็เปิดแล้วจ้ะ วันเสาร์ทั้งวันเลยวันนี้ ก็ทำงานทั้งวันเลยจ้า หน้าโรงเรียนบ้านท่าขามของเรา รถโรงงานก็ออกห้าโมงพอดีจ้ะ วันนี้วันเสาร์เขามาแจ้งไว้แล้วว่าวันเสาร์ไฟฟ้าจะหยุดไอปิดทำการทั้งวัน ไม่ได้ตอบเพื่อนๆเลย อย่าน้อยใจเด้อวันนี้ แล้วลุงหมายก็ขึ้นของพอดีจ้ะวันเสาร์ ลุงหมายถอดเสื้อโชว์เลยวันนี้ พ่อ <laughs> ถอดเสื้อโชว์เลยวันนี้ <laughs> ขึ้นของจ้า ยังไม่เสร็จที อัปเดตให้ให้ให้ชมวันนี้วันเสาร์ไฟฟ้าดับทั้งวันเลยจ้ะ ที่นี่ก็สี่แยกท่าเรือน้ำลึกนะคะ ที่ไฟฟ้าเขาทำช้าเพราะอะไรจ้ะฝนตกเมื่อตอนเที่ยงจ้ะ เมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยฝนตกเป็นชั่วโมงเลย เขาก็เลยทำงานยังไม่เสร็จจ้ะ ไฟฟ้ายังไม่มาเลยห้าโมงกว่าแล้ว ลุงหมายก็ขึ้นของไปเรื่อยๆจ้า ยังเอาขึ้น ยังไม่ได้เอาขึ้นที่นี่จากการแยกให้ลุงหมาย ขวดนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมกองนี้ ขวดกองนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมราคาถูกเหมือนเดิม กองไว้ก่อนจ้า รถโรงงานออกพอดีจ้าห้าโมงกว่า ตรงนี้ตรงรถออกมาเนี่ยเป็นสี่แยกท่าเรือน้ำลึกจ้า รถออกมาทางบริษัทถ้าตรงไปทางโน้น ก็ท่าเรือจ้ะถ้าไปถ้ามาทางรถเครื่องนี่ก็ตลาด ถ้าไปฝั่งโน้นก็ไปทางท่านาวแล้วก็ไปทางดอนสำราญทางบ้านกรูดจ้ะ เส้นทางนี้ น่าจะเสร็จแล้วจ้ะกลับบ้านกันแล้วไฟฟ้า เขากลับบ้านกันแล้วจ้าน่าจะเสร็จแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ปล่อยไฟแล้วจ้ะ อ่าน่าจะปล่อยไฟแล้วจ้ะ เพราะว่าห้าโมงกว่าแล้ว